ขอขอบคุณท่านประธานและคณะที่ได้เลือกพื้นที่อำเภอพลับพลาชัยในการจัดกิจกรรมคัดเลือกอาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่นระดับอำเภอโซนสามจังหวัดบุรีรัมย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันนี้
กิจกรรมในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อคัดเลือกอสมดีเด่นระดับโซนสามจำนวน สิบสาม สาขาจากอสมดีเด่นระดับอำเภอในหกอำเภอได้แก่อำเภอกระสัง ห้วยราช ประโคนชัย บ้านกรวด เฉลิมพระเกียรติ และพระพาชัย เพื่อเป็นตัวแทนอสมดีเด่นระดับโซนสามประกวดในระดับจังหวัดบุรีรัมย์
ทราบว่ากระทรวงสาธารณสุขมีความสำคัญกับการดูแลสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ของอสมจึงกำหนดให้มีการคัดเลือกอสมดีเด่นใน สิบสาม สาขา เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีและยกย่องประกาศเกียรติคุณโดยอสมดีเด่นระดับชาติ ซึ่งแต่ละคนก็มีความมุ่งมั่นมีความปรารถนาที่จะได้ไปถึงจุดดีเด่นและทุกคนเข้าใจว่าความสามารถของอสมทุกคนทุกอำเภอในณที่นี้มีความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องแต่ละหมู่บ้านแต่ละพื้นที่ให้ได้รับความสะดวกสบาย